เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วค่ะ
ที่นั่งไหน
ตรงนี้ก็ได้ ของเล็กเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นบลูเบอร์รี่ชีสนะ แล้วก็ของเราสั่งไปคาปูชิโน่ร้อน จริงๆอยากให้เล็กชิมว่ารสชาติเป็นไงบ้าง แต่เก้าอี้เขาก็ทำเก๋ดีนะเล็กนะ แล้วก็ใช้แบบ มุมสวยๆเยอะเนาะ กินละ กินเลย โอ้มีคนมา เยอะอยู่นะ เนี่ยเห็นจอดรถเต็มเลย เนี่ยก็จะมานี่แล้วมั้งใช่
เริ่มมาป่านนี้
เองลองชิมดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง รสชาติ What happened? คำเดียวเองไม่ใช่เหรอ เอา try เอาหมากอันนี้ด้วย กดลงไปเลย เออ นั่นแหละ What happened? ยังไงเนี่ย หน้าตา ก็เข้าไปนะคะ เข้าไป <laughs>
ก็อร่อยอร่อย
แกดูฉ่ำๆมันก็ดูน่าจะ
ได้อยู่
ดิฉันลองหน่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอยู่แต่ ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวฉันลอง อันเนี้ยสดดี
ค่ะ
แต่ชีสมัน เหมือนยังไม่ใช่เท่าไหร่ แต่ต้นผลไม้เนี่ยโอเคเลย ใช่ไหมความรู้สึกพี่นะ fruity นี้ได้ความสด
แต่ว่าในตัวนี้มันยังไม่ค่อย
ตัวชีสยัง มันหวานแบบยังไงไม่รู้ เหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง ลองอีกคำ
มันเหมือนยังไม่ถึง มันเหมือนยังมันเหมือน
เนาะ มันได้อีกนะ
ถ้าคุณวราพรทำน่าจะดีกว่านี้
ให้คุณวราพรมาลอง
คุณวราพรต้องเขาเรียกว่า
เพราะนางไปดูร้านนั้นนางก็บอกว่าเดี๋ยวมาทำเองนางก็พูดนะนางไปกินเขาแล้วอ่ะ
ยังไม่ มันยังไม่ถึงอ่ะมันยังไม่สุดอ่ะ แต่อันเนี้ยพี่ชิมดูได้นะ ชิมได้ไหมพี่ถือ
เหมือนตัวเองไม่ เหมือนตัวเองจะไม่
ปรากฏว่าพี่ถือ อืม อืม
อันนี้ไม่ถึงเลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย กินไปคำแรกก็เลยบอกว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแต่ 70นะเป็น70ป่ะ60หรือ70เราดูราคาเนี่ย
น่าจะประมาณ70นะกินไม่ถึงเลย70
ไม่เขาคิดว่าตัวนี้น่าจะ70
77
อันนี้110
110 180มันมีอยู่ เดินไปดูก็ได้
น่าจะ50 60เลย
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เลย เอาจริงคือแบบ อ๋อเดินไปนู้นดีกว่า
อันนี้ก็พอได้อยู่
เอาได้ใช่ไหม
พอใช้พอใช้
ใช่ค่ะ
70 60 110
แต่อันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเนาะ70โอ้แพงเกิน